สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะเราจะหนีเที่ยวกันนะคะ เรามาจากชลบุรีแล้วเราก็จะไปพระนครศรีอยุธยา โดยใช้เวลา 1 วันนะคะ เราเดินทางจากชลบุรีนะคะ ไปอยุธยาใช้เวลาประมาณเกือบ 2 ชั่วโมง ช่วงแรกเราไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะคะ แต่ว่าพอมานึกได้ก็เริ่มมาถ่ายตรงแถวถนนกาญจนาภิเษก ต้องขอบอกเลยนะคะว่าทริปนี้ GPS ล้วนๆนะคะ ตอนนี้เราอยู่แถวอยุธยาแล้วค่ะ อันนี้เป็นทางที่ GPS พาไปค่ะ GPS ให้ไปไหนเราก็ไป ตอนที่เราเข้าไปในซอยนี้นะคะ เราก็ว่าเฮ้ยทำไมจะไปสถานีรถไฟทำไมถนนมันขรุขระจังเลย แถมมีซ่อมบำรุงด้วยค่ะ แต่ความที่เราเชื่อ GPS เนอะ เราก็ไปนะคะ จนถึงกลางทางจ้า นี่ดู ซ่อมจ้า เราก็ต้องค่อยกระดึบกระดึบกระดึบนะคะ เพราะว่าเหลือแค่เลนเดียว เรารอพี่รถเขาไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยตามเขาไป เขาหลบให้เราแล้ว แล้วเราก็ไปจ้ะ เราคาดหวังมากว่าเราจะเจอสถานีรถไฟนะคะ ทั้งที่ข้างทางสองข้างทางก็ดูแปลกๆเนอะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะเราไม่เคยมาไง เราถึงได้บอกว่าไม่เป็นไรค่ะ ตาม GPS นะคะ ตาม GPS แล้วเราก็จะถึงนะคะ แต่ไม่น่าเชื่อว่าเส้นทางนี้พาเราไปถึงทางตันนะคะ ดูสิ เนี่ยซื้อเลาะซอกใช่ไหมซอกซอยเนี่ย มันไม่น่าจะเป็นทางที่จะไปถึงสถานีรถไฟได้นะ สุดท้ายค่ะ อย่างที่บอก เราต้องใช้ความช่วยเหลือจากชาวบ้าน หาทางออกเพื่อจะไปสถานีรถไฟให้ได้ ก็มีคุณป้าใจดีนะคะ พาเราไปจนถึงค่ะ บอกเราจนถึงเลยเรามาถึงสถานีรถไฟแล้วดูสิ จอดรถเรียบร้อยนะคะ ที่ที่เรามาเราอยากถ่ายป้ายบางปะอินค่ะ เราอยากถ่ายป้ายสถานีรถไฟนะคะ บางปะอินตอนนั้นรถไฟมาพอดีเลย ดีใจมากค่ะ แล้วพอข้างๆเนี่ยค่ะ จะมีพับพานะคะ พับพาสถานีรถไฟบางปะอิน ประวัตินะคะเป็นของร.5 ให้ทรงสร้างไว้นะคะ เป็นที่ประทับรอรถไฟในสมัยนั้นนะคะ เป็นการเดินทาง ดูภายนอกนะคะ เป็นอาคารนะคะที่ทำมาจากไม้สักแล้วก็ไม้ฉลุนะคะ เป็นตั้งแต่ร.5 ร.5 ก็โอ้โห200 กว่าปีแล้วเนอะ แต่ว่ากรมศิลปากรเขาก็ยังทนุบำรุงให้คงสภาพไว้นะคะเหมือนเดิม ตอนนี้คือรอบนอกนะคะ เห็นไหมลายไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นเหมือนเดิมนะคะ จะไม่มีการเปลี่ยนแปลง อันนี้กำลังจะพาไปดูด้านในนะคะ ด้านหลังเมื่อกี้เขาล็อกไว้นะคะ เขาให้เข้าได้แต่ด้านหน้า เราก็จะไปเยี่ยมชมค่ะ ภายในนะคะ เป็นกระจกสีนะคะ ทรงเป็นของยุโรปอะค่ะ เป็นในยุควิกตอเรียที่เขาชอบเอากระจกมาทำเป็นลวดลายสี จริงๆสวยมากเลยนะคะ แล้วก็แต่ว่าเวลาเราถ่ายรูปออกมาแล้วบางครั้งมันสีมันจะจืดหน่อยนึง แต่ว่าภายในเนี่ย สวยมาก แล้วยิ่งถ้า เราพื้นไม้นะคะ เป็นพื้นไม้สักนะคะ ถ้าเราไปถ่ายรูปภายในนั้นอะกับชุดที่ เข้ากันอะมันสวยมากมากเลยค่ะเพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆได้ลองเข้าไปดูนะคะ สถานี ที่สถานีรถไฟแห่งนี้เนาะสถานีรถไฟบางปะอินอยากให้ทุกคนลองไปแวะชมฝีมือคนสมัยเก่าก่อนที่เขา ทำของสวยๆงามๆจนมาถึงรุ่นเรานะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างนอกกันนะ ข้างนอกเนี่ยพอเราออกมาแล้วค่ะมันเป็นตัวอาคารตึกเดียวเลยนะคะ อยู่ติดถนน แล้วเราก็มีบริเวณ ถ้าเป็นทางด้านขวามือมันจะเป็นสถานีรถไฟใหม่แล้วที่ว่าจะมีคนมาคอยรอรถขึ้นรถไปกรุงเทพหรือว่า จะไปสถานที่อื่นๆแล้วแต่นะ นะคะก็จะเป็นสิ่งที่เขาอนุรักษ์ไว้นะคะถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ นะคะ เป็นสถานที่แห่งประวัติศาสตร์ที่เราทุกคนนะคะต้องภาคภูมิใจนะคะ แล้วก็อยากชวนเพื่อนๆทุกคนลองมาเที่ยวสถานที่แห่งนี้ด้วยกันนะคะ พลับพลาสถานีรถไฟบางปะอินค่ะ ขอบคุณค่ะ